สวัสดีครับ วันนี้ผมอู่รถบ้านจรัญสิบสามนะครับ จะพามาดู Vigo นะครับ ตอนเดียวเครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะครับ รถมือเดียวนะครับ ป้ายแดงนะครับ ปี สองพันสี่ นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น กว่าๆนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ ติดหลังคาอลูมิเนียมนะครับ ใส่หลังคาอลูมิเนียมมานะครับ สีโดยรอบคันนะครับ ก็ให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาผมได้ครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด นะครับ ผมขายอยู่ที่นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่ะ ดูแผงประตูนะครับ แผงประตูนี่ผมเก็บทำใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เนี่ยภายในสวยสะอาดเลยนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ ดูหลังคานะครับ อันนี้ผมทำความสะอาดใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ ดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสน นะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบ ตัวนี้ผมเปลี่ยนไทมิ่ง เปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันนะครับ อ่ะ นี่ครับ สีโดยรอบคันก็ผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สีสวยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เครื่องดีช่วงล่างดี แอร์เย็นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด นะครับ อู๋รถบ้านจรัญสิบสาม นะครับ มาดูรถจบหน้างานอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องมัดจำไม่ต้องอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่ะ ดูนะครับ นี่ตำหนิ เออไม่ใช่เรียกว่าตำหนิครับ เรียกว่านี่ครับ ฝาเดิมของ โตโยต้ายังไม่มีเปลี่ยนนะครับ นี่ครับ นี่มอกยังอยู่นะครับ ฝายังอยู่ครบนะครับ อ่ะ วิธีการดูรถเดิมไม่เดิมนะครับ น็อตนี่ไม่มีขยับเลยครับ รถคันนี้สวยจริงๆนะครับ ไมล์สองแสนกว่านะครับ รถปีศูนย์สี่นะครับ นี่ครับ น็อตเดิมไม่มีขยับดู นี่ครับ ห้องเครื่องใสๆนะครับ คานหน้า อา ยังอยู่นะครับ ติ๊กเกอร์ตาแมวยังอยู่นะครับ ฝากระโปรงติ๊กเกอร์ตาแมวยังอยู่ครับ นี่ ดูได้เลยนะครับ อ่ะ ตัวเลขคานหน้าอยู่ครบครับ นี่ครับ ติ๊กเกอร์เดิม เดิมๆครับ เดิมๆ คานซ้ายนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเพจนะครับ ปีศูนย์สี่ ซื้อไปคุ้มครับ รถใหม่แท้ๆนะครับ นี่ครับ กล่องโซล่าอะไรน้ำมันเครื่อง เอ่อ ลูกค้าเก่าดูแลแล้วนะครับ แต่ผมเปลี่ยน timing ให้นะครับ เปลี่ยน timing ให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดก็สนใจโทรหาผม ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมไปสตาร์ทเครื่องให้ดูกันนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซื้อนะครับ คุ้มเลย คันนี้สวยกิ๊บนะครับ เอาไปทำมาหากิน รถทำมาหากินนะครับ นี่ครับ สตาร์ทแล้วนะครับ แอร์เย็นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่อง เดี๋ยวชักหน้าห้องเครื่องให้ดูนะครับ รถคันนี้นะครับ ไม่มีไอ ไม่มีพ่น ไม่มีอะไรเลยนะครับ รถเครื่องเนียบๆ แจ๋วๆ นี่ครับ ดูครับ ไอ้น้ำมันเครื่องไม่มีเลยครับ รถเครื่องแน่นๆนะครับ สนใจโทรหาผม ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด นะครับ รถคันนี้เจ้าของเดิมนะครับ ไว้ใช้ขายผลไม้อย่างเดียวเท่านั้น นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เล่มพร้อมโอน นะครับ ภาษีหมดปี หกเก้า นะครับ ราคาคุยกันได้นะครับ โทรหาผมนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด ครับ อู่รถบ้านจรัญสิบสาม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ